สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะไปไต่หอคอยอนันต์นะฮะ พอดีว่า quest ที่หอคอยเนี่ย ถ้าเราจะเอากบแดงนะครับห้ามใช้ไหวพริบ ตอนนี้ผมก็เหลืออีก4ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ127 128 129และก็130นะครับ130นั่นเองนะครับ4ชั้นสุดท้าย ห้ามไหวพริบนะครับและตัวที่ผมใช้นะครับผม ตัวแรกอนูบิสนะฮะ ตัวที่2โอลิเวอร์ ตัวที่3ครับบากิ ตัวที่4เอลซ่า และตัวสุดท้ายครับ ไก่ทองไก่ทอง <laughs> บ่าวผู้มีวิชาอาคมนะ ร่างนี้เป็นร่างแบบว่า140เองนะ hyper 140ยังไม่ได้ขึ้น240นะแต่ว่าจะเอาไปตะลุยหอคอยกันก่อน ใส่ดาบคิคุจูมอนจิก็ได้อยู่นะ โอ้ ประมาณ9วิ9วิออกทีนึง โหลดนานอยู่ต้อง240จะเฟี้ยวกว่านี้แต่เอาแค่นี้พอเดี๋ยวลอง test กันที่ หอคอยกันนิดนึงนะครับผม ลุยก่อนเลยนะ ห้ามไหวพริบโอเคลุย5ตัวก็พอนะฮะ ลุยเลยครับ เฟี้ยวฟ้าวอยู่ ดูสิ5ตัวไหวเปล่า เอาละเรียกพี่โอลงมาครับ มีเพื่อนก็เรียกเพื่อนลงมาช่วยครับผม เหลือเลนกลางเลนกลาง ไปกงนกโอเคเรียบร้อยจบอย่างไวครับผม สูตร เลือกแต่ตัวจี๊ดๆมาเลยนะ5ตัวครับผม สุดเฟี้ยวสุดเฟี้ยว กบแดงได้แล้วนะ ขยับขึ้นมาครับ ต่อไป quest นะครับ quest อันที่2เอ้ย quest ชั้น128นะครับ ก็คือจัดทีมที่มีแต่สายพลังนะครับเราจะทำ quest เอากบดำนะครับผม มา ขอจัดทีมพลังนิดนึงนะครับผม พลังใส่5ตัวจะเพียงพอหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะ เรา9ดาวเหรอ อันนี้เอาออกก่อนนะ9ดาวหมดแล้ว8ดาวบ้างปั๊บพลัง ขอตัวจี๊ดๆหน่อยไอ้ฮะตัวจี๊ดๆตัวอมตะนิดนึง หมดแล้วมั้งตัวจี๊ดๆเอา นี่แล้วกันครับ สุดหล่อของเราอินุยาชะแล้วกันไป5ตัวพอ จะเป็นยังไงนะฮะ ดูเกียร์กันนิดนึงนะฮะ จะไหวหรือเปล่า5ตัวเพียงพอหรือเปล่า <laughs> อู้ลั่นลั่นลั่น จะส่งเกียร์เข้าไป stage หลักเฉยออกมา อ่ะ แล้วตัวสุดท้ายอีนุยชาเนี่ยใส่เกียร์วิ่งไว้เนี่ยเกียร์วิ่งความเร็วการเคลื่อนที่ครับลบ skill โอเคพอได้อยู่ครับ ไป5ตัวหอคอยอนันต์ครับผม จัดไป เรียกเพื่อนไปช่วยสักนิดนึงนะครับ ลุย5ตัว5ตัวพอ เรียกหย่อนเพื่อนลงมาครับผม มีตัวอมตะอยู่นะ ก็คือดุริยางค์ครับบัฟอมตะให้เพื่อน อุ้ย หนักหน่วงอยู่นะ พูดถึงก็หนักหน่วงอยู่นะเนี่ย มันเหมือนมันจะชิงแร่เรานะฮะ แร่ไม่ มีกฎแบบว่าไม่ค่อยเยอะนะ มันชิงแร่เราไปซะส่วนใหญ่นะผม ก็เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ครับผม โดนชิงแร่กระจุยกระจายเลย monster มี combo ชิงแร่เนี่ย monster เนี่ย แสบแสบครับแสบแสบเอาเรื่องเลยฮะ เอ้ยเลนบนแตก เลนบนแตกนะ แตกยังเลนบน เลนบนมี2ตัวขอเล่นบน2ตัวนะครับ ไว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  เลนบน2ตัวสุดท้ายนะฮะ เลนอื่นเล่นแค่ประคองจบครับโอ้ยโคตรตึง5ตัว5ตัวก็เพียงพอแล้ว แต่ตึงจริงตึงจริงครับผม โอ้ย สุดๆครับ เอาละนี่ครับ quest กบดำได้แล้วนะฮะ ขยับขึ้นมา ต่อไปครับจัดทีมที่มีแต่สายว่องไว หอคอยชั้นที่129เนี่ย monster ในด่านชิงแร่โคตรเยอะเลยทำให้ต้องไปปรับเปลี่ยนเกียร์มาใหม่นะฮะ อ่ะ ตัวละครที่ใช้กับเกียร์นะครับ เข้าไปนี่ใช้แร่ไม่ถึง100อ่ะ <laughs> ติดเกียร์แบบนี้นะฮะดูนะแต่ละตัว ประมาณนี้นะครับผม ก็จะเลือก option เป็นลดแร่นะครับ option เนี่ย option เสริมก็เป็นลดแร่ ลดแร่ซะส่วนใหญ่เลยนะฮะ ทอก็เหมือนกันลดแร่ครับผม บากิครับผมตามนี้นะฮะ5ตัวนี้ รีไวเอลซ่าเบล บากิแล้วก็ทอนะฮะโอ้นี่โคลอมโบหมดเลยเนี่ย ต้องผ่านแน่รอบนี้ผ่านแน่นอนนะฮะ หลังจากที่เล่นไปหลายด้านอยู่นะ อ่ะมาใหม่ผมปรับเปลี่ยนเกียร์มาใหม่แล้วรอบนี้ผ่านแน่นอน ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะ กบชมพูจงมา เรียกลุงยุทธไปช่วยครับผม หย่อนเลนกลางเลยนะมา ต้องผ่านแล้วล่ะจังหวะนี้ นี่แต่ละตัวใช้แร่น้อยนะครับ อะไรตรงนี้ตรงนี้ ใช้แร่น้อยๆใช้แร่น้อยๆ พอกดได้อยู่พอมีแร่ให้กดบ้างนะครับ ใช้แร่น้อยจัดเลยครับผมตอนนี้ อุ้ยแต่ monster มันอึดจังวะ monster โคตรอึดเลยครับ monster อึดอยู่นะ เดี๋ยวต้องปล่อย เพื่อนลงไปโอ้มันชิงแร่เราไปเยอะเว้ย monster มันอึดจังวะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นพี่ปากใจเย็นพี่ปาก โอ้โห เรียบร้อย อึดเกินต้าน เอาใหม่ ลุยต่อนะครับ ลุย จะผ่านไหมเนี่ย ยากมากครับผม เอาละ สู้เขาเราวัยรุ่นสู้เขานะ จังหนับจังหนับตีป้อมอย่างนั้นอย่างนั้นเลนกลางตีป้อมไหมตีป้อม เลนกลางตีป้อมอีก41 38แล้วอุ้ย ผ่านครับ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อยู่ที่จังหวะนะผมคิดว่าอยู่ที่จังหวะ แต่ monster ในด่านนี้ชิงแร่เยอะมากครับผม นี่ไงกบชมพูผ่านแล้ว สบาย และจุดสุดท้ายครับ จัดทีมที่มีแต่สายไหวพริบ 9,900,000 จะไหวเปล่า มา เอาละครับ ไป หย่อนเพื่อนมาช่วยครับผม สู้เขาเราวัยรุ่น ไปเลนบนละ monster มันอึดมากเลยนะยิงไม่ค่อยตาย อึดจัดอะไอตัวแดงๆไอตัวฟ้าๆเนี่ยอึดจัดอึดเกิน สู้เขาสู้เขาลูก เลือดบอสเหลือ83 81แล้วฮะตอนนี้ บอสอยู่เลนล่างครับ สลับไปสลับมาบอส ไปเลนกลางอีกแล้ว สู้เขาลูกสู้เขาสู้เขา อึดเลยครับอึดจัด เป็นไงบอสเลือดเหลือ55แล้วฮะ ไปเลนบนอีกแล้วบอสสลับไปสลับมานะ เฮ้ยเจ้านี่แน่นอนจริง แต่สล็อตของผมก็ stun ดีอยู่นะ stun monster ได้ดีอยู่ ใส่สล็อตลงมาช่วยนะครับผม ราชินีนักพนัน เลือดเหลือ43แล้วบอส ไปเลนบนอีกแล้วเหลือ37ครับบอสเอ๋อแล้วบอสเริ่มเอ๋อ บอส เหลือ34แล้วครับ โอ้ยเฮ้ยทำไมท้ายๆมันตีแรงวะบอส เฮ้ยบอสโกงเกิน อุ้ย เฮ้ยบอสเจ้าใจเย็น หวด มาเลนล่างนะฮะ หย่อนเลนบนบ้าง เฮ้ยบอสตีแรงวะ ตีแรงสุดๆเลยครับ ไปเลนบนอีกแล้วอุ้ย งานเข้านะฮะ อู้ยากใส่แต่สายไหวพริบมาแบบนี้ยากนะฮะ เหลือ29เลย ลงมาเลนล่างอีกแล้วครับ เอาหน่อยเอาหน่อยลูกเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เหลือ25แล้วไปเลนบนอีกแล้วอุ้ย มีหมดเวลาด้วย หมดเวลาครับโอ้โห ไม่รอดไม่รอด แบบนี้นะ ไม่ต้องใช้หรอกไอ้ไหวพริบเงินกับเงินเกือบ10 ล้านนะ ไม่เอาแล้ว เอาทีมหลัก PVP ไปตีผมว่าจบเร็วว่ะ อ่ะไปเอาทีมหลัก PVP ไปตีเลยนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ได้กบชมพูข้างบนแล้วนะ mission ที่3ไม่เอาละ ไปจัดทีมกัน มา จัดแบบ full option เลย10ตัวเลยนะครับผม เริ่มที่9ดาวก่อนนะ บาเกะ เยลเล่ ปั๊บ ปั๊บ แฝง ตัวใหม่มา แล้วก็ เอลซ่า เดี๋ยวผมจัดทีมแบบนี้เลยตีง่ายกว่าผมว่านะ เอางี้เลยนะฮะ ใส่เกียร์แป๊บหนึ่ง ดูมีเกียร์ยังแต่ละตัว ถอดเกียร์ไปถอดเกียร์มา โอเค ลุยครับ หอคอยอนันต์ ชั้นสุดท้ายครับผม ลุย ชั้นสุดท้ายชั้นสุดท้าย ก็มาดิครับก็มาดิครับ สลับ AB เลย ตืดหย่อนเพื่อนครับ ไปเลนกลางอยู่นะฮะบอสเบิร์ด เลือดบอส99นะโคตรเยอะเลย98แล้วครับ เอาละ เลือดบอสเริ่มลงเริ่มลงนะ95ครับมีเวลาตีอยู่อีก3นาที40กว่านะครับผม เฮ้ยบอสมันฮิวเลือดได้เหรอเนี่ย มันเสกเพื่อนเราไปฮิวเปล่าวะเนี่ย ไอ้บอสมันโกงเกิน บอสโกงเกิน ไม่ได้การแล้วฮะ ไอตัวเพิ่มเลือดนี่แหละผมว่านะ โอลิเวอร์ออก โอลิเวอร์มี skill เพิ่มเลือดฟื้นฟูพลังชีวิตเห็นไหม เอาโอลิเวอร์ออกน่าจะ ไม่เป็นไรแล้วมั้ง อ่ะโอลิเวอร์ออกไป ฟื้นฟูเลือดเฉย ลุยต่อครับ มา ขาดไปหนึ่งครับเอาโอลิเวอร์ออกไป กลัวมันฟื้นฟูเลือด เอาใหม่เอาใหม่ มา หย่อนเพื่อนลงมาช่วยครับผม เอาละ ตอนใช้แต่นั่นไงโอ้โหโคตรแรงครับตีป้อมเลยครับ เอ้ยไม่ใช่ตีบอสเลยครับตีบอสเลย เหลือ15เปอร์เองอะจบครับผมเรียบร้อย ไม่ต้องฮิวเลือดเอาโอลิเวอร์ออกแป๊บเดียวจบ <laughs> บทจะจบก็จบง่ายๆเอาดื้อๆเลยนะครับผม ได้อยู่ได้อยู่ครบแล้วครับ mission complete นะครับผม เก็บกบเรียบแล้ว สุดยอด เล่นมา4ชั้นนะครับ127 128 129 130เก็บกบทุกชั้นครับครบเรียบร้อยพอ ไปนับกบกัน กบดำก่อนเริ่มกบดำก่อนเลย กบดำกบดำ29ตัวครับ นี่29ตัวนะครับต่อไปกบชมพูครับผม24ตัวครับ กบแดงเอาไหมกบแดงอะ กบแดงโคตรเยอะเลยนะตอนนี้50กว่าตัวมั้ง เยอะเนี่ย ปั๊บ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  กินกบแดงทุกวันเลย นี่ครับ51ตัว51ตัว นอกนั้นจะเป็นกบเขียวนะฮะ โอเคครับผม เรียบร้อย mission complete ครับผม เพื่อนๆคนไหนนะฮะที่ยังไม่ผ่านนะเอาใจช่วยเอาใจช่วยขอให้ผ่านให้ได้ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย